แต่ว่าเราก็ต้องหาตั้งนานเนาะกว่าจะเจอเนาะ อันนี้คืออะไรครับพี่พี
อันนี้คือเป็น หินบดยาสมัยโบราณ
ก็ดูแซง สวัสดีครับ รายการหัวร้อน Travel นะครับ วันนี้ เราได้มีโอกาส มาทำรายการอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับ
ยังไม่ถึงเรากำลังไป
ยังไม่ถึงเหรอ
ไปที่ไหน <laughs> พอดีทางแอดมินของกลุ่มส่งแผนที่มาให้สงสัยจะเป็นเมืองโบราณ เออเราจะไปตามหาเมืองกันครับ ตัวเมืองโบราณลึกลับ
อืมมันอะไรนะ
อยู่ที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์
ที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับ
ครับผม
พูดเลย
วันนี้คอยตามดูครับว่าเราจะตามหาเมืองโบราณเจอหรือเปล่าครับผม
เราเราไปรถอะไรครับเนี่ย
รถซาเล้งครับซาเล้ง
ซาเล้งแบบนี้เหรอ
ครับผม ซาเล้งนี่ไปทุกที่ได้ครับ
ไปทุกที่เลยใช่ไหม
ครับไม่มีทางเราก็ไปได้
ไม่ได้ไม่ได้
ครับ
ดีครับถ้าเราไปรถใหญ่ที่มันไม่สะดวกเนาะ
ครับ เพราะว่าเราต้องลุย เข้าป่าลงทุ่งนาด้วย
ต้องลุยเนาะ วันนี้ไปทุ่งนาแน่นอนใช่ไหม
ครับผมเพราะว่าตามแผนที่มันทุ่งนาแน่นอน
ที่เนาะ
ครับ
ไป ไปไปกันครับ หัวร้อน Travel ไปทุกที่ที่มีทาง นี่เป็นไรพี่
หลงทาง
ทาง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวดูแผนที่ก่อนครับ
คือ
อืม
อธิบายทำไมพี่ถึงคิดว่าตรงเนี้ย เป็นเป็น เมืองโบราณเก่า
เพราะว่าตามปกติเมืองโบราณเนี่ย ที่ตัวที่จุดที่เป็นตัวเมืองมันจะมีน้ำคลองน้ำล้อมรอบสมัยคนโบราณขุด ครับแต่ว่าตรงนี้ก็ ก็มีคลองน้ำล้อมรอบเหมือนกัน
ครับของผม
แต่ว่าตัวนี้มันอาจจะมีผิดเพี้ยนไปมั่งเพราะว่าการ ทำไร่ทำนาของคนทุกวันนี้แล้วก็ ไถดินถมคลองแล้วก็ แต่ว่ามันมันก็ยังมีมี มีเขาอยู่ครับ
อ๋อมีเขาอยู่ใช่ไหมรายการหัวร้อน
ครับ
Travel ครับไปทุกที่ที่มีทางครับ ก็คือเรายังไม่แน่ใจเลยนะครับว่า จุดที่เราจะไปเนี่ย เราจะเจอเมืองโบราณจริงหรือเปล่า ก็ต้องติดตามดูนะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยมาเหมือนพี่พีก็ยังไม่เคยมาเนาะแต่เราได้รับข้อมูลจาก
ครับ
จาก เอฟ ซี เพื่อน ของพี่พีนะครับ ก็ลองติดตามดูแล้วกันครับ ตอนนี้เราก็ได้ เจอใบเสมาระหว่างทางนะครับ ก็คือ คาดว่าน่าจะเป็น แถวนี้นะครับเป็นเนินโบราณสมัยก่อน
มีรถมีรถอยู่เดี๋ยวผมเดินเดี๋ยวผมเดินไปคุยกับเจ้าของที่กับแป๊บเดี๋ยวขออนุญาตเขาครับ
นะครับ ไปไปขอเลย
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตไทยสารคดีหน่อยครับใบเสมาแปลงเนี่ยแล้วอยู่บนนี้
นี่อันนี้ที่คุณยายเหรอครับเนี่ย
ครับตรงนี้ที่คุณยาย
ยายผมขอถ่าย
อ่า
สารคดีหน่อยนะครับ
ตัวนี้ตัวนี้เป็นใบเสมาแต่ว่ามัน รอยหักออกไปครับ
มีรอยหักเหรอ
ครับน่าจะโดนรถรถไถรถ
อืม
ดันหัก
อันนี้เป็นทะมันฝังเป็นเป็นยาวหรือเปล่า
เป็นฐาน ครับเป็นฝังลงไป
อ๋อฝังลงไปลึกๆเลยเนาะ
ครับสมัยโบราณ แต่ว่าหัก
นี่ก็จะเป็นแบบ
ครับ
ฝังลึกลงไป
ฝังแล้วก็ตั้งขึ้นไงครับ
อืมโอ้
ใหญ่มากนะครับ พูดถึง
คุณยายตอนตอนมา ทำที่เนี่ยคุณยายมาทำนานยังครับ
โอ้ยตั้งแต่เกิด
อ๋อตั้งแต่เกิดเลยเหรอ
จ้ะ
แล้วก็เห็นอันนี้ตั้งแต่เกิดเลยใช่ไหมครับ
จ้ะ
ก็คือใบเสมาแบบ
แบบแบบไม่ไม่ได้แกะสลักครับ
ไม่ได้แก่หรอก
ยังไม่แกะสลัก
ครับไม่ได้แกะ
ใครจะมาแก่
ไม่มีรอยอะไรเลยใช่ไหมคุณยาย อันนี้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 มันรอยแตกหรือว่ารอยหินที่เขาตั้งใจทำ
นี่ครับ เป็นหินน่าจะเป็นตัวส่วนส่วนโคนครับ ส่วนโคนแล้วโดนรถคว่ำขึ้นมาหรือเปล่า
อืม
ครับน่าจะเป็นส่วนล่างฮะ
ไม่ไม่ ไม่ได้ขุดเลยเนี่ย
เตียตอนนี้ไม่ได้ขุดตียาย
อ๋อคือมันเป็นอย่างนี้
จ้ะ
เตีย
คือคือมันแตกอย่างนี้นานตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมครับคุณยาย
ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ไม่ ไม่รอยแตกเนี่ยจะรอยแตกแบบแบบการเวลาครับ
อืม
การเวลาทำให้หินแยกตัว
อืม อืม
เวลาโดนอากาศโดนฝนโดนอะไรมันก็จะสึกสึกกร่อนไปเรื่อย
แต่แถวนี้ถ้าเกิดมีใบเสมาเยอะน่าจะเป็นเขตอะไรนะ
ครับ เขตเมืองครับ
เขตเมือง
อาจเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ที่ทำพิธีอะไรเนาะ
อยู่ข้างเมือง
พี่รู้สึกไงกับใบเสมาที่ เราเจอครั้งนี้ครับ
ใบเสมา ที่เราเจอครั้งนี้เยอะมากเลยนะแล้วก็น่าเสียดายที่มัน มันแตกมันหักไปเยอะ
คือ
อืม
คือพี่ก็คิดว่าไอ้ที่เป็นรอยแตกเนี่ยคือ มันเป็นรอยใหม่ใช่ไหม
ครับมันเป็นรอยใหม่ครับมัน
คือมันไม่ใช่รอยแตกธรรมชาติบางบางอันเนาะ
ครับ ครับมันมันไม่
ก็อาจจะเป็น รถไถของชาวบ้านอะไรเงี้ย
มัน ครับไถออกจากไร่จากนาเขา
อืม แต่แต่แปลกแล้วทำไม ไม่มีการจัดเก็บที่ถูกต้องเนาะ
ครับเพราะว่านี่ยังก็ไม่มีหน่วยงานมาจัดเก็บไม่มีอะไรก็น่าเสียดายเพราะว่าใบเสมาตรงนี้มันเยอะมากครับ
อืม
ไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาจัดเก็บแล้วก็มาดูแล พอดีว่าป้าเขาบอกว่าฝั่งนู้นจะมี อักขระด้วยเราจะไปดูไปดูอักขระก่อน
อ๋อ โอเคครับ
ครับ
เห็นใบเสมาตรงนู้นมีพี่ว่ามีรอยอักขระด้วยใช่ปะ
ครับผม
รอยอักขระปะเรา
ยายแกบอก
ยายแกบอกว่ามีรอยอักขระด้วย
ครับจะมีตัวจารึกจะเป็นสี่เหลี่ยมใหญ่
อืม
จะไม่มียอด ข้างล่าง โอ้โหนี่นี่ข้างล่างนี่มีจารึก น่าใหญ่มากเลยครับนี่
นี่ครับนี่ รอยโบราณนะครับจารึก
จารึกโบราณ
ภาษามอญใช่ไหม
นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อืมผมไปเรียนมาแล้วภาษามอญ
นะ
คือเจอเยอะมากเลย เป็นแบบ ผมว่านะ สายตาที่ผมนับตอนเนี้ย
นี่
ตรงนู้นเนี่ย ตรงเขาเรียกว่าอะไรคันนาใช่ไหม
ครับ
คันนานี่คือเรียงกันเต็มเลยนะครับเนี่ย
เขาไถขึ้นจากทุ่งนาไปเลี้ยงไว้คันนา
ใช่ ก็คือชาวบ้านบางคนอาจอาจจะไม่ได้ไถขึ้นก็ได้ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือไถขึ้นมา
ไถขึ้นในรูปอะไรกันไทย ไม่ได้เปี้ยงมาทานนี้ขึ้นนะ
ไม่รู้ว่ารูปอะไรนะครับ แต่ว่าอายุก็พันกว่าปีแล้วเนาะ
ครับ
นี่เราก็จะ
อ่า
เข้าไปใน เมืองโบราณนะครับ ที่เราคาดว่า
คาดว่า
น่าจะใช่เพราะว่าเราเราเอาบินโดรนเอาโดรนบินดูดูละ ก็คือลักษณะมันเหมือนอะไรนะพี่
มีคลอง
เนินเมือง
คลองน้ำล้อมรอบ
เออคลองน้ำล้อมรอบ ก็คือเป็นคลอง
ครับ อืม
โบราณเนาะ
ครับ
มันเหมือน โนนเมืองอ่ะ
มันเหมือนโนนเมืองที่ชุมแพนะ
ใช่ มันจะมีคลองน้ำล้อมรอบแบบที่
ครับ
คนสมัยก่อนเขาขุดไว้ใช่ไหม
ครับ
อ่า
เดี๋ยวเราจะลุยป่าเข้าไปดู
ว่ามีร่องรอยของเมืองโบราณไหม
ว่า ครับผม
ไป ไกลอยู่นะ
ไปอยู่นะไป
ไปตรงนี้เหรอ
อยู่แล้วไปเนี่ย เห็นยาดม ยังยังมองไม่ได้เอามา
รู้สึกไงเห็นการ
อืม
เอาใบเสมาทำลายแบบนี้
เสียดายครับเสียดาย
เสียดาย
ครับเสียดายอารยธรรมที่มัน มัน
ยิ่งใหญ่
ครับมันแล้วมันก็หายไป
สมัยก่อน อ๋อ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนละ
กำลังจะเข้าป่าครับคูคูน้ำ
อันนี้คือคูน้ำโบราณใช่ไหม
น่าจะใช่
ที่เขาขุดสมัยก่อนเนาะ
ครับ คูน้ำล้อมรอบใช่ไหม
เราจะเจอร่องรอยของเมืองโบราณไหมพี่
เดี๋ยวต้องเข้าไปดูครับต้องเข้าไปดูในป่า เดี๋ยวพาไปครับ
ไปดูกัน
แต่ว่าน่าตรงนี้น่าจะเป็นลอกใหม่สมัย
คือคลองโบราณเลยเหรอเนี่ย
น่าจะใช่ครับที่เราดูในแผนที่นะ จะมีคลองน้ำล้อมรอบ
อันนี้คือเหมือนโนนโนนเมืองเลยเนาะ
ครับ
คือโนนเมืองก็จะเป็นแบบว่า เป็นคูน้ำล้อมรอบครับแบบว่าชาวบ้านก็จะอยู่เหมือนอยู่ในเกาะเนาะ
ครับ
แต่ก่อนน่าจะกว้างกว่านี้ใช่ไหม
ครับน่าจะกว้างกว่านี้
อันนี้มันก็แบบ
น่าจะมีการไถทับถมมาเรื่อย
ใช่หนูก็ทำที่นาอะไรเงี้ย
ครับเอาเขาขอไปใช้ สารคดีน้อยนึงได้บ่ครับครับ
เอาสิบ่ได้อยู่หรือ
แล้วจะว่า ครับ
เรียงบ่
อืม
บ่เป็นหยังดอก
ครับเราอยู่บ่ครับ
แล้วบ่มามื้อน่ะ
อ๋อครับแต่ว่าบ่ได้ไปลักของแล้วครับไปใต้
อ๋อครับ
ของเรา
อ๋อ
บ้านตะเป็นท้อง
โอ้ครับครับ
โอ้
มานบ่มื้อเนี่ย
บ่น่ะ
เป็นไงฮะไปแนวใดได้ปลาอืม
อืมปลากระเดินน้อยปลา
อ๋อ
ปลาหมอปลากระดี
เข็ง
อืม
อืม
ครับ
จูเทื่อผัดอันไข่ในกว่านี้อยู่
อืม
เทื่อนี้ผัดบ่ถือ
ครับอืม
เอาคนดูตาขาแล้ว
เดี๋ยว
อยู่หั่นน่ะ
เออ
ผัดสิตื่นซั่นดอกนะ
ใครบ่
งูเหลือมเหรอครับ
จ้า
อืม
โอ้ แถวนี้งูเยอะเนาะ
ครับมันเป็นที่ชุ่มน้ำนะครับ
สวัสดีครับตอนนี้เราก็เข้ามาที่บริเวณคูน้ำ ล้อมรอบนะเห็นไหมครับ เป็นเหมือน เมืองโบราณสมัยก่อนที่เราคาดว่าน่าจะเป็น ชุมชนโบราณ ที่ตั้งเมืองโบราณ สมัยก่อนนะครับตอนนี้เราก็ได้เข้ามาแล้วเราขออนุญาตเรียบร้อยแล้ว เราจะมาสำรวจกันนะครับ
หาหลักฐานว่าใช่หรือเปล่า
ใช่เราจะมาลองหาละ
เริ่มเจอหลักฐานนะครับ อืมนี่หลักฐานแสดงว่า
ก็คือ ตรงนี้ก็เป็นแบบว่า นี่คือของโบราณเนาะ
ครับกระเบื้องหม้อหม้อ
กระเบื้องโบราณคือไม่ใช่สมัยใหม่แน่นอน
ครับ ครับ
แบบนี้
ครับ
นี่ครับ
แสดงว่าเป็นเมืองโบราณจริง
แต่ว่า
มีเศษไห
สังเกตก็โอ้โหเต็มเลยเนาะ
ครับ
เต็มเลย
ไปดู
ไป
กระดูกสัตว์ กระดูกสัตว์โบราณ
นี่
ครับน่าจะเป็นกระดูกวัว สมัยก่อน ครับ นี่ก็เศษอิฐโบราณเศษกระเบื้อง ก้อนอิฐ
ไม่ใช่สมัยใหม่นะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
นี่ไม่ใช่นะ
ครับนี่เป็นนี่ก็ใช่
สังเกตยังไงว่าตรงนี้เป็นเนินโบราณคร่าวๆ
คร่าวๆคือว่ามันที่เราได้แผนที่มาที่เราตามกันมาคือว่ามันมีคูน้ำล้อมรอบ
อืม
พอดีวันนี้เรามาเราได้มาเจอ เจอใบเสมาก่อน
อืม
ครับแสดงว่าต้องมีเมืองอยู่แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เราก็เข้ามา ในคูน้ำ
อืม สังเกตง่ายเลยคือ มองพื้นก่อนเนาะ
ครับ
พื้นจะเป็นแบบ
เศษ
อาจจะมีเศษอิฐ
เศษไห
เศษไหอะไรเงี้ย
ครับเศษไหแตก
อืม
เดี๋ยวเราจะเดินดูสักหน่อยว่ามีลูกปัดหรือเปล่าเนินนี้ครับ
อืมครับ
เนินนี้สังเกตเห็นลูกปัดแล้วนะครับเพราะว่า จะมีลูกปัด
ไหนเดี๋ยว
ปัดเขาไถนั่นขึ้นมา
อืม
นี่
เป็นรูปปัดแก้วใช่ไหม
ครับลูกปัดแก้ว
อืม
ตามเนินโบราณจะมีเศษ
แต่ว่าเราก็ต้องหาตั้งนานเนาะกว่าจะเจอเนาะ
ครับมันก็ตามยุคของเขาเขาต้องมีพูดถึงครับ
อืม
แต่ว่ามันขุดไม่ได้มันมันมันผิดกฎหมาย
ใช่คือคือเราไม่ได้ให้ให้ใครมาขุดนะครับไม่ใช่ว่า
ครับ ครับอืม
ก็คือหนึ่งเลย ขุดผิดกฎหมายแน่นอน
ครับ
สองก็คือ ไม่ใช่ว่าขุดแล้วจะเจอ
ครับ
มันไม่ได้เจอง่ายเนาะแต่นี่เรา
ครับมันไม่ได้เจอง่ายๆ เอออันนี้แบบว่า รถไถขึ้นมาพอโดนฝนโดนอะไรมันก็ชะล้างไป บางทีก็มีมั่งครับ
อืม คือนี่เรา ถ่ายมาเพื่อให้ศึกษานะครับ
ครับ
ว่าตรงเนี้ย คือดินแดนโบราณสมัยก่อน
ครับที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์
อืม
อันนี้คือเป็นหินบดยาสมัยโบราณครับ
อืม
แต่ว่าอันนี้มันโดนรถไถอะไรมันแตกมันมันเหลือแต่เศษ
อันนี้คือ
อันนี้ตัวตัวแท่งบด ตัวแท่งบดข้างบน
อืม
จริงๆแล้วมันจะเป็นโต๊ะ โต๊ะแบบนี้เหมือนในพิพิธภัณฑ์ แล้วตัวนี้ก็จะบดข้างบนมันจะยาว
จริงๆมันจะยาวกว่านี้ใช่ไหม
ครับมันจะยาวนะมันจะจับสองข้าง คล้ายๆอย่างนี้ แล้วเขาก็จะบด
อ๋อ
บดยาบดอย่างนี้
อืม
อืม
อ๋อนี่มันเป็นเหมือนเหมือนโต๊ะมานั่ง
ครับมันจะเป็นโต๊ะยาวๆมา
อืม
บดยาสมุนไพรสมัยก่อนใช้สมุนไพร
แต่นี้มันมันแตกหักใช่ไหม
ครับเมื่อโดนรถไถรถอะไรรอยหัก
คือมันดูยังไงเป็นหินบดยา
นี่เราเขาแกะสลักเป็นขาตั้ง
อืม
เหมือนในพิพิธภัณฑ์
เนาะ
บ้านเราครับ
พี่เอาอันนี้มาให้ผมดูนะ
ตัวนี้จะเป็นตัวหินตัวบด
อันนี้เป็น
ยาสมุนไพรครับ
อันนี้เป็นเหมือนโอ้โห
หินหินหิน
แต่ว่าเจ้าของที่เขาไม่รู้เนาะว่าอันนี้คืออะไรเนาะ
ครับ
แต่ ไม่รู้ว่ามันหักเองหรือว่าเขาไปทุบหักอะ
มัน
อันนี้หักเอง
มันต้อง ไม่โดนรถไถครับ
ไม่รู้มันไถใช่ไหม
บางบางทีมันฝังอยู่ในดินแบบนี้รถไถก็ไถเกาะไถเตะ
อืม
รถไถหางไถแบบเนี้ย เวลาเขาไถทำไร่ทำสวน
ครับแล้ววันนี้เราก็ได้ทำภารกิจ ของเราสำเร็จแล้วนะครับก็คือเราได้มาเจอเมืองโบราณ ถึงจุดเนี้ยก็คือมันก็ใช่จริงๆนะครับ แต่ว่าการที่เรามาครั้งนี้เราไม่ได้มีเจตนาที่จะ ลุกล้ำสมบัติแห่งชาติหรือว่าขุดค้นแต่อย่างใดนะครับเรามาที่นี่เพื่อให้ความรู้แก่ เอฟ ซี นะครับ ว่า วิธีการดูเนินโบราณว่าตรงเนี้ยเป็นเนินโบราณเก่าหรือเปล่านี่คือข้อมูล เชิงประวัติศาสตร์นะครับ ก็คือห้ามขุด ห้ามทำลายเนาะ
ครับ
อ่า เราไม่ได้ขุด เราไม่ได้ทำลาย เราแค่สำรวจบริเวณผิวรอบก็คือจะเห็นว่า และที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็จะมีเศษไหอยู่เลย อ่า เราก็จะมีคูน้ำล้อมรอบนะ เป็นคูน้ำโบราณ ก็คือคูน้ำเนี้ยเขาก็เพิ่งขุดลอกใหม่เนาะ อ่า นี่ครับ คืออยากให้แฟนๆ เอฟ ซี ที่ดูรายการหัวร้อน Travel นะครับ ให้ดูรายการตอนนี้ดูเพื่อเป็นความรู้ เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เราไม่ได้มีเจตนาที่จะลุกล้ำหรือทำผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะครับ ก็ขอฝากติดตามช่องรายการหัวร้อน Travel นะครับ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ